นี้เราก็ได้นำเสนอข่าวไปนะคะว่าทางเจ้าที่ตำรวจรวมทั้งเจ้าที่ของมูลนิธิบ้ากระจกเงาเนี่ยนะคะได้ออกตามหากันจ้าละวันเลยทีเดียวเพราะว่าเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้นหายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่
อืมครับ
สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอะไรแล้วก็เด็กสองขวบนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะปรากฏว่าหลังจากที่ตามหากันเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันแล้วไปพบศพเรียบร้อยแล้วนะคะเขาบอกว่าอยู่ในร่องน้ำบนภูเขาสูงชันหลังโรงเรียนบ้านซำภูโรงเรียนบ้านซำภูนี้นะคะก็อยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ
อืมครับ
แม้ว่าตอนแรกที่ไปพบศพของเด็กชายสรวิศหมวกเหล็กหรือน้องวิทย์วัยสองขวบคนนี้เขาบอกว่าจะเหลือเพียงโครงกระดูกและหัวกะโหลกเท่านั้นไม่สามารถชี้ชัดว่าใช่ร่างของเด็กชายจริงหรือเปล่าแต่เจ้าที่ตำรวจว่ามั่นใจมั่นใจเพราะอะไรเพราะว่าเสื้อแล้วก็กางเกงของน้องสรวิศนั้นอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะตอนนี้รอเพียงญาตินั้นมายืนยันเท่านั้นนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วก็จะมีการนำโครงกระดูกแล้วก็หัวกะโหลกนี่แหละค่ะไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่กองพิสูจน์หลักฐานที่จังหวัดพิษณุโลกหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปเมื่อวานนี้ก็มีข่าวคราวออกมาในทำนองที่บอกว่ามีลักษณะคล้ายๆคราบเลือดเนี่ยนะคะติดอยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ของน้าชายนะคะตรงนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องคลี่คลายต่อไปอย่างไรก็ตามพันตำรวจเอกปริญญาวิสิทธากุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่ามันน่าแปลกใจตรงที่ว่าบริเวณที่พบศพในราคาที่เขาเอาไปเอามาเนี่ยนะคะดูสิฮะลักษณะป่าเขา
อืมครับ
ป่าขึ้นเขียวชอุ่มเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีพงหญ้ากว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยสูงชันมากทีเดียวนะคะเป็นภูเขาด้วยเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เด็กวัยเพียงแค่สองขวบเท่านั้นเนี่ยจะสามารถปีนป่ายแหวกพงหญ้าขึ้นไปถึงบริเวณที่เกิดเหตุได้ตอนนี้เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้แล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้เพื่อที่จะอำพรางคดีค่ะ
อืม อืมนะครับ ข่าวต่อ